21 กฎการตั้งเป้าหมายที่ใช้ได้ตลอดชีวิต กฎข้อที่ 4 ทำคุณค่าของคุณให้ชัดเจน คุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของผู้นำคือ เขารู้ว่าเขาเป็นใคร เชื่อมั่นในตัวเองอย่างไร มีจุดยืนของตัวเองที่ชัดเจนค่ะ คนส่วนใหญ่ที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเขานั้นสับสนในเป้าหมายของตัวเอง ไม่รู้คุณค่าของตัวเองค่ะ สับสนในอุดมการณ์ของตนค่ะ เพราะเป็นเช่นนี้ไงคะทุกคน ถึงมีคนที่ประสบความสำเร็จค่ะ น้อยมากๆ เพราะเขาสับสนกับตัวเองค่ะ ต้องเริ่มใหม่หลายรอบนะคะ โลกภายในสะท้อนโลกภายนอก บุคลิกของคุณเป็นตัวกำหนดความสำเร็จค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าบุคลิก 5 ระดับมีอะไรบ้าง คนที่ประสบความสำเร็จค่ะ เขาจูนกับพลังงานโลกภายในของเขาได้อย่างชัดเจนค่ะ ให้ทุกคนนะคะนึกถึงนะ บุคลิก 5 ระดับค่ะ ให้นึกถึงวงกลมซ้อนกัน 5 วง โดยแต่ละวงค่ะ มีจุดศูนย์กลางเดียวกันนะ วงกลมในสุดค่ะ คือคุณค่าของคุณ วงกลมถัดมาค่ะ คือความเชื่อของคุณค่ะ วงกลมถัดมาค่ะ คือความคาดหวังของคุณ และวงกลมถัดมาค่ะ คือทัศนคติของคุณค่ะ วงกลมสุดท้ายที่ครอบคลุมทุกอย่าง นั่นก็คือการกระทำของคุณนั่นเองค่ะ คุณค่าของเรานะคะ จะเป็นตัวกำหนดความเชื่อค่ะ คุณค่าของเราคืออยู่ในสุดเลย นั่นก็คือโลกภายในของเราค่ะ จะกำหนดความเชื่อ ความเชื่อค่ะ จะเป็นตัวกำหนดความคาดหวัง หากคุณมีคุณค่าในแง่บวก เชื่อว่าคุณคือคนดี คุณก็จะคาดหวังแต่สิ่งที่ดีๆค่ะ สิ่งที่ดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ส่งผลมาถึงทัศนคติของคุณด้วย วิธีคิดต่างๆ จะส่งผลมายังการกระทำนะคะ ดังนั้นค่ะ เชื่อแบบไหนผลลัพธ์ออกมาแบบนั้นแน่นอน ภายในเป็นยังไง ภายนอกเป็นอย่างนั้นค่ะ เพราะวันนี้หากเรามีทัศนคติที่ดีต่อตัวเอง จะส่งผลและแผ่ไปยังผู้อื่นโดยรอบ และผู้อื่นค่ะ เขาก็จะตอบสนองในแง่บวกกับคุณ คุณเป็นคนร่าเริง มองโลกในแง่ดีมากขึ้น พลังงานของคุณค่ะ คนอื่นค่ะ เขาก็อยากเข้าใกล้ค่ะ คุณจะเป็นคนที่ผู้อื่นค่ะ อยากร่วมงานด้วย อยากทำงานด้วย อยากซื้อขายด้วย อยากอุดหนุนสินค้าและใช้บริการ และเขาค่ะก็มักจะสนับสนุนคุณให้ประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นนะคะ พลังงานที่ดีค่ะ จะดึงดูดผู้คน คนรอบข้างเขาก็จะมีความสุขเวลาอยู่ใกล้เรา แต่ถ้าเกิดว่าโลกภายในของเรา ทัศนคติของเรา พลังงานของเราอยู่ในแง่ลบค่ะ ไม่มีใครอยากเข้าใกล้เราแน่นอนค่ะ วิธีสังเกตนะคะว่าข้างในจิตใจของใครเป็นอย่างไงให้ดูจากผลลัพธ์ภายนอกในชีวิตเขา คนที่มีอารมณ์ในแง่บวกนะพี่ๆทุกคนสังเกตนะเขาจะมองโลกในแง่ดีกำหนดเป้าหมายและอนาคตจากข้างในส่วนใหญ่ค่ะเขาจะมีชีวิตภายนอกที่มีความสุขนะคะร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใสประสบความสำเร็จแล้วก็เจริญรุ่งเรืองค่ะชีวิตเราจะมีความสุขก็ต่อเมื่อคุณค่าโลกภายนอกของเราสอดคล้องกับคุณค่าภายในของจิตใจของเราหากคุณค่าข้างในค่ะของพวกเราชัดเจนไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตัวคุณต้องการอะไรถ้าเราไม่ชัดเจนนะพี่ๆและเราเองก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยต้องการอะไรผลลัพธ์ภายนอกที่ออกมาค่ะมันจะไม่ได้ดั่งใจเลยเพราะอะไรมันไม่สอดคล้องกับโลกภายในที่แท้จริงของพี่นั่นเองนะคะก็จะทำให้พวกเราค่ะเครียดเกิดอาการโกรธหงุดหงิดหดหู่ใจน้อยใจด้อยค่าตัวเองค่ะชีวิตเราจะไม่อยู่ในโฟในแดนบวกนะคะก็นับจากนี้นะพี่ๆให้สังเกตตัวเองดีๆนะคะพยายามจูนโลกภายในของตัวเองค่ะให้อยู่ในอารมณ์แดนบวกตลอดเวลา นับจากนี้นะคะให้ทุกคนสังเกตตัวเองดีๆซึ่งในหนังสือนะคะเขาแนะนำมาทั้งหมดค่ะ11ข้อด้วยกันนะคะเดี๋ยวไปทีละข้อเลยนะทุกคนข้อ1ค่ะ จงเชื่อในสัญชาตญาณของคุณนะคะการฟังเสียงเล็กๆของหัวใจตัวเองที่เกิดจากการสงบในใจที่มีรากฐานความยิ่งใหญ่หมายถึงว่าวันนี้ค่ะถ้าพี่อยากเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองจิตวิญญาณของตัวเองค่ะเราต้องนั่งนิ่งๆแล้วก็สงบในใจของเราฟังเสียงหัวใจของเรานั่นเองค่ะข้อที่2ค่ะจับดูพฤติกรรมของคุณเวลาที่เราเจอแรงกดดันมากๆนะคะลองหลับตาดูพฤติกรรมนะในการตัดสินใจนะในการลงมือทำของเราให้ดีนะคะเวลาที่เราเจอแรงกดดันนะพี่ๆบางทีเราสติแตกเนาะเราอาจจะเลือกทำในสิ่งที่มันไม่คาดคิดก็ได้ถูกไหมคะเขาบอกว่าให้จับตาดูพฤติกรรมของเราดีๆมีสติในการตัดสินใจลงมือทำค่ะ และข้อที่3ค่ะ สำรวจพฤติกรรมในอดีตของคุณวันนี้ค่ะเรามีความรู้สึกภูมิใจในอดีตของตัวเราหรือลดคุณค่าในอดีตของตัวเราค่ะอดีตของเราอย่าเอามาตัดสินอนาคตของเราเด็ดขาดค่ะนะคะและข้อที่4ค่ะจงพิจารณาความปรารถนาของหัวใจคุณวันนี้เราอยากเป็นอะไรอยากมีอะไรอยากทำอะไรในชีวิตค่ะเราอยากให้คนรอบข้างของเราพูดถึงเราว่าอย่างไรนะคะเราทำสิ่งนั้นออกมาได้เลยค่ะข้อที่5ค่ะอดีตของคุณไม่ใช่อนาคตของคุณนะคะอย่างที่ครูยุ้ยกล่าวได้ไป ข้างต้นเมื่อกี้นะคะ ความลำบากในอดีตก็ไม่ใช่ตัวกำหนดอนาคตของเรานะคะ เช่น ความจนไม่ใช่กรรมพันธุ์ ถ้าวันนี้ค่ะมีหนึ่งคนที่เขาจนเหมือนเรามาก่อน แล้วถ้าเกิดเขารวยได้ค่ะ เราก็สามารถรวยได้เหมือนเขาเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าวันนี้เราไม่หยุดพัฒนา เราก็ประสบความสำเร็จได้แบบเขาแน่นอนค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ คุณชอบตัวเองมากแค่ไหน นั่นหมายถึงการนับถือตัวเองค่ะ ความสุข ความภูมิใจในตัวเองนั่นเองนะคะ และข้อที่ 7 นะคะ ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด วันนี้ค่ะ ถ้าเราตัดสินใจที่จะเลือกเริ่มเดินจุดไหนในอาชีพไหนในงานไหนก็ตามนะคะ เราต้องทำนะคะ สิ่งนั้นเนี่ยให้สอดคล้องกับอุดมการณ์ของเรา นั่นหมายถึงอะไร ทำอยู่ในรูของเรา โฟกัสทำสิ่งนี้ให้เต็มที่ให้ดีที่สุด ให้จิตวิญญาณเรามันเติมเต็มนะคะ และเรามีความสุขในการลงมือทำด้วยนะพี่ๆ ข้อที่ 8 ค่ะ รู้ในสิ่งที่คุณเชื่อ เราเชื่อสิ่งไหนนะคะ เราจะรับรู้แค่สิ่งนั้นนะคะ เราจะไม่คิดนอกกรอบเด็ดขาดนะคะ นั่นหมายถึงอะไร หมายถึงการรับรู้ได้ถึงคุณค่าในปัจจุบันของคุณ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ความเชื่อเรื่องงาน อะไรคือคุณค่าของงานและอาชีพของคุณ คุณเชื่อในความซื่อสัตย์ ความขยัน ความไว้ใจได้ ความคิดสร้างสรรค์ ความร่วมมือ ความคิดริเริ่ม ความทะเยอทะยาน และการเข้ากับผู้อื่นนะ นี่คือความเชื่อเรื่องงาน เราได้กลับมาทบทวนตัวเองนะคะ ว่าวันนี้เราอยากจะอยู่ในโฟของแดนบวกนะคะ เราเชื่อเรื่องพวกนี้แล้วหรือยังนะคะ เราสามารถปรับได้ค่ะ ความเชื่อเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ วันนี้ค่ะ เราเชื่อแบบไหนคะ ความสัมพันธ์เราที่ยังไม่ไปไหนมาไหน ที่รู้สึกละหองละแหงนะคะ วันนี้เราอยากให้ความสัมพันธ์เราดี แล้วก็อยู่ในแดนบวกตลอดเวลา เราต้องมีความเชื่อค่ะ นั่นก็คือต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันอย่างต่อเนื่องนะคะ มีความอดทน มีการให้อภัย มีใจเขาใจเรานะคะ มีน้ำใจให้กันและกัน ให้ความเข้าใจ ให้ความอบอุ่น แล้วก็การเอาใจใส่ซึ่งกันและกันค่ะ และนี่แหละค่ะ ถ้าเรามีความเชื่อแบบนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของเราค่ะ ก็จะยิ่งเติบโต แล้วก็จิตวิญญาณเราก็จะเติมเต็มค่ะ ใจก็จะฟูและมีความสุขนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ความเชื่อเรื่องของเงินทองค่ะ ความสำเร็จด้านการเงินนะคะ วันนี้ค่ะพี่ๆ เราฟุ่มเฟือยหรือเปล่า ถ้าเราอยากอยู่ในแดนบวกแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือนะคะ เราต้องมีความเชื่อนะคะว่าเราคู่ควรกับเงินนะที่มหาศาลค่ะ เรามีอิสระทางด้านการเงินค่ะ มีความสำเร็จด้านการเงินค่ะ เราไม่ฟุ่มเฟือยนะคะ หลังจากนั้นเราจะรู้จักค่ะ พัฒนาตัวเองค่ะ ให้เรียนรู้เกี่ยวกับบริหารจัดการเงินค่ะ เราจะมุ่งมั่นภาคเพียรในการหาเงิน ขยันอดทนแล้วก็อดออมเพื่ออนาคตที่อิสระแล้วก็ดีขึ้นของเรานั่นเองนะคะ และความเชื่อถัดไปนะคะ เป็นความเชื่อของเรื่องสุขภาพค่ะ การมีวินัยในการกินนะคะ การบังคับตัวเอง การควบคุมตัวเอง ให้ดูแลเรื่องของการอดอาหาร การออกกำลังกายนะคะ การพักผ่อนค่ะ วันนี้เรามีมาตรฐานในการดูแลสุขภาพแล้วหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่มีเราต้องเซตขึ้นมานะคะ ถ้าเราอยากมีชีวิตที่มีความสุขค่ะ เราต้องมีความเชื่อในแดนบวกเท่านั้นเหมือนอย่างที่ครูยุ้ยกล่าวมานะคะ และข้อถัดไปนะคะ ข้อที่ 9 ค่ะ คิดถึงแต่สิ่งที่ต้องการนะคะ เราจะเป็นอย่างที่เราคิดตลอดเวลา คนที่ประสบความสำเร็จค่ะ เขาจะมีความสุขแล้วก็คิดถึงคุณค่าของตัวเองตลอดเวลาค่ะ ว่าฉันจะมีชีวิตแบบไหนนะคะ และจะฝึกคุณค่าในสิ่งนั้นให้เพิ่มขึ้นค่ะ เพราะเขารู้ค่ะว่ารางวัลที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขาคือการใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ ให้สอดคล้องกับคุณค่าโลกภายในของตัวเขาให้ได้มากที่สุด พูดง่ายๆก็คือใจปรารถนาสิ่งไหน เขาจะลงมือทำสิ่งนั้นอย่างเบาสบายกายและเบาสบายใจค่ะ เพราะยิ่งเขาทำค่ะ เขาจะยิ่งมีความสุข มีสุขภาพกายใจที่แข็งแรง มีความรู้สึกในแง่บวกค่ะ แล้วก็อยากจะลุกขึ้นมาทำแบบนี้ค่ะ ต่อเนื่องทุกวันค่ะ ข้อที่ 10 ค่ะ จงซื่อสัตย์กับตัวเอง ยิ่งคุณฝึกตัวเองให้ใช้ชีวิตสอดคล้องกับสิ่งที่คุณรู้สึกดีที่สุดมากเท่าไหร่ ระดับความซื่อสัตย์ส่วนตัวของเราค่ะ ก็จะยิ่งสูงมากขึ้นเท่านั้น เราจะยิ่งรู้สึกมีความสุขและมีอำนาจทุกๆอย่างที่เราทำมากขึ้นค่ะ นั่นหมายถึงอะไร ซื่อสัตย์กับตัวเองค่ะพี่ๆนะคะ ความสำเร็จของเราเราไม่ต้องโกหกตัวเองค่ะ ซื่อสัตย์ต่อหัวใจตัวเอง แล้วก็ทำสิ่งนั้นค่ะ ให้ประสบความสำเร็จค่ะ เราก็จะรู้สึกมีความสุขนะคะ และข้อ 11 ค่ะ ใช้ชีวิตในความจริงกับตัวคุณเองและผู้อื่น นั่นหมายถึงอะไร ตัดสินใจจริงจังกับชีวิตตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ ตั้งปณิธานนะคะ กับตัวเองค่ะ ว่าต่อไปนี้ค่ะ ฉันจะพูดแต่ความจริง รักษาสัจจะ รักษาคำพูดที่มีต่อตัวเอง แล้วก็รักษาคำพูดที่มีต่อผู้อื่นนะคะ สร้างคุณค่าตัวเองค่ะให้เกิดขึ้นในทุกๆด้านของชีวิตนะคะ ปฏิเสธทุกสิ่งค่ะที่ทำให้ตัวเองรู้สึกอ่อนแอหรือด้อยค่านะคะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามค่ะ เมื่อวันนี้เรายอมรับความผิดชอบนะคะ เต็มร้อยต่อชีวิตของเราแล้วนะคะ ต่อให้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเรานะคะ เราก็จะสร้างภาพอันดีเลิศของอนาคตที่สมบูรณ์แบบ รวมถึงทำคุณค่าของเราค่ะ ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ และวันนี้แหละเราก็พร้อมที่จะเริ่มตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ จำเพาะเจาะจงในทุกวันค่ะ เมื่อเป้าหมายเราชัดเจนแล้วนะ ในการ action ในแต่ละวันลงมือทำแต่ละวันค่ะ ชีวิตของเราก็จะอยู่บนเส้นทางที่พุ่งทะยานมากขึ้น เพราะใจเรามันจะเบาสบายมากๆค่ะ และไบรอันเทซี่นะคะ ท่านก็ได้ยกตัวอย่างนะคะ วิธีการทำคุณค่าของคุณให้ชัดเจน ซึ่งมีด้วยกัน 7 ข้อด้วยกัน อยากให้พี่ๆนะคะ เตรียมสมุดจดด้วยนะคะ ค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ ทำรายการคุณค่าที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณณวันนี้ 3-5 อย่างค่ะ คุณเชื่อในอะไร และยืนหยัดในอะไรจริงๆ ข้อที่ 2 ค่ะ ณ วันนี้ คุณสมบัติและคุณค่าอะไรที่คุณได้ชื่อว่ามีดีที่สุดในหมู่คณะและก็หมู่คนที่คุณรู้จักนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ คุณพิจารณาว่าอะไรคือคุณค่าที่สำคัญที่สุดในการชี้นำความสัมพันธ์ของคุณกับผู้อื่นในชีวิตของคุณค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ คุณค่าของคุณคืออะไรในเรื่องของเงินทองและความสำเร็จทางการเงิน คุณกำลังฝึกคุณค่าเหล่านี้ทุกวันหรือเปล่า ข้อที่ 5 ค่ะ ให้บรรยายภาพบุคคลที่ดีเลิศของคุณ บุคคลที่คุณอยากเป็นมากที่สุดถ้าคุณไม่มีขีดจำกัด นั่นก็คือต้นแบบหรือไอดอลของเรานั่นเองค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ เขียนข่าว วีรกรรมนะคะของคุณนะที่เพื่ออ่านให้เพื่อนฝูงและก็ครอบครัวฟังในงานศพของคุณนะคะ ให้เหมือนกับที่คุณค่ะ อยากให้พวกเขาค่ะ จดจำทุกประการ นั่นหมายถึงอะไร ไบรอันเทซี่ค่ะกำลังสื่อให้พวกเราเห็นนะคะว่าวันนี้ค่ะการที่เราค่ะจะจากโลกนี้ไป เราอยากให้คนที่เขาอยู่เนี่ยจดจำเราในรูปแบบไหนนะคะ และข้อที่ 7 ค่ะ คุณสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอะไรในปัจจุบันนี้ของคุณ ที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตสอดคล้องกับคุณค่าของคุณให้ได้มากที่สุดนะ นั่นหมายถึงเราเริ่มได้จากการที่เราค่ะ เปลี่ยนคำพูดให้กับตัวเองก่อนเลยอันดับแรกนะคะ สิ่งที่ครูอยากจะแนะนำนะคะ ให้กับพี่ๆทุกท่านเลยก็คือ เราเริ่มได้เลยก็คือเปลี่ยนคำพูดค่ะ ตื่นเช้ามาพูดกับตัวเองในสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็เมื่อเราพูดในสิ่งที่ดีค่ะ ยิ้มให้กับตัวเอง วันนั้นทั้งวันเราจะมีความสุขและมี energy บวกตลอดทั้งวันค่ะ